ประวัติน่าชมเชยของคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา ท่านตั้งคณะนักบวชหญิงชื่อคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรม ท่านเกิดในประเทศอัลบาเนีย บวชเป็นซิสเตอร์ และทำงานที่ประเทศอินเดีย เมื่อเห็นคนจน คนไร้ญาติที่เจ็บป่วยและถูกทอดทิ้งข้างถนน และหลายคนตายคนเดียว พระเจ้าดลใจท่านให้ตั้งคณะนักบวชที่ดูแลบุคคลดังกล่าว คุณแม่เห็นพระเยซูเจ้าในคนยากไร้ และบอกกับคนถูกทอดทิ้งว่า คุณเป็นใครไม่สำคัญ แต่คุณควรตายอย่างเจ้าชาย อย่างเจ้าหญิง ทุกวันท่านออกไปตามถนน และแบกคนยากจนที่กำลังตายมาไว้ที่บ้าน และขยายบ้านแล้วบ้านเล่าให้พอรับพวกเขา ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี ในฐานะผู้ช่วยเหลือและผู้ต่อสู้เพื่อคนยากไร้ ทั้งในประเทศที่ยากจนและร่ำรวย จนเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านจึงได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ และหลังจากมรณกรรมก็ได้รับการประกาศเป็นบุญราศีโดยสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองมีนามว่าบุญราศีเทเรซาแห่งกัลกัตตา ต่อมาในวันที่สี่กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้ประกาศให้ท่านเป็นนักบุญเทเรซาแห่งกัลกัตตา จากบทจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมฉบับที่สิบสองข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบหก จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงมีความอดทนต่อความทุกข์ยาก จงภาคเพียรในการภาวนา จงเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือพี่น้องคริสตชนในยามขัดสน จงต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี จงร่วมยินดีกับผู้ที่ยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แต่จงยอมทำสิ่งต่ำต้อยเถิด อย่าทะนงว่าตนฉลาด นักบุญเทเรซาแห่งกัลกัตตา ช่วยวิงวอนเพื่อเราเถิด